วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปทรงวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระลานพระราชวังดุสิตโดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ในการนี้ทรงวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีหน่วยงานต่างๆร่วมกันวางพวงมาลาและประชาชนร่วมวางพวงมาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ หลังจากทรงวางพวงมาลาแล้วทรงพระดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวังโดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตเรื่อยไปจนถึงบริเวณแยกฝั่งพระลานพระราชวังดุสิตและฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งโดยประชาชนพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าในทุกด้านทรงประกาศเลิกทาสเพื่อให้อิสรภาพเสรีภาพซึ่งถือเป็นการให้ชีวิตใหม่ต่อประชาราษฎร์ทำให้เกิดความผาสุกทรงเป็นที่รักของพสกนิกรทั้งชาวไทยและถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราชมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีและพระวิมานดาเธอกรมพระสุธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาซึ่งประดิษฐานที่พระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีและพระวิมานดาเธอกรมพระสุธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดา ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบพระสงฆ์ห้าสิบเจ็ดรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วพระเทพสักยวงศ์บัณฑิตวัดบวรนิเวศวิหารขึ้นนั่งบนธรรมาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพประดลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงธรรมทรงศีลพระเทพสักยวงศ์บัณฑิตวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ ทรงทอดผ้าไตรสิบแปดไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์อีกเที่ยวละยี่สิบรูปจำนวนสองเที่ยว จากนั้นทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสองเที่ยวเสร็จแล้วทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีและพระวิมานดาเธอกรมพระสุธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาที่หน้าพระแท่นบุษบกมาลาทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีและพระวิมานดาเธอกรมพระสุธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในวันปิยมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาออกจากพระบรมมหาราชวังเพื่อส่งเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท โดยทรงพระดำเนินจากศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังไปตามถนนจักรีจรัญออกประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลานมุ่งหน้ายังถนนราชดำเนินในไปยังบริเวณหน้าศาลหลักเมือง ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินส่งเยี่ยมประชาชนอย่างใกล้ชิดประชาชนต่างปลื้มปิติและเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องด้วยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีรถยนต์พระที่นั่งถึงบริเวณแยกสวนมิสกวันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ส่งพระดำเนินเพื่อส่งเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากและเปล่งเสียงส่งพระเจริญตลอดเส้นทางตั้งแต่บริเวณแยกสวนมิสกวันไปตามถนนราชดำเนินนอกเรื่อยไปจนถึงบริเวณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระลานพระราชวังดุสิต โดยประชาชนต่างรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวังเนื่องในวันปิยมหาราชและประชาชนยังร่วมกันวางดอกไม้ณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระผู้พระราชทานความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศสืบต่อมาเส้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถนนราชดำเนินเพื่อความสง่างามของบ้านเมืองทัดเทียมกับนานาอารยประเทศเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังดุสิตและเป็นสถานที่พักผ่อนของประชาชน ถนนราชดำเนินประกอบด้วยถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางและถนนราชดำเนินนอก โอกาสนี้ทรงโบกพระหัตถ์และมีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนอย่างใกล้ชิดหลายคนจับพระหัตถ์นำผ้าวางไว้ให้ทรงพระดำเนินทั้งยังนำผ้าเช็ดฉลองพระบาทและกราบพระบาทด้วยความตื้นตันใจ ประชาชนได้เก็บภาพความประทับใจในการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วย ในการนี้ทรงเยี่ยมประชาชนถึงบริเวณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งประชาชนจะพร้อมใจการวางพวงมาลาและดอกไม้เนื่องในวันปิยมหาราชเป็นพระบรมราชานุสรณ์ที่ประชาชนร่วมกันสร้างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมื่อครั้งยังทรงดำรงพระชนชีพเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาของประชาชนที่มีต่อพระมหากษัตริย์ หลังจากทรงพระดำเนินจากบริเวณแยกสวนมิสกวันถึงอย่างพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จแล้วได้เสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที